นี่คือเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าไร้สายครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าไร้สายที่กดปุ๊บนี่ตัวใบมีดจะทำการหมุนขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้ก็คือถ้าเราแกะออกมาเนี่ยหลังจากให้เราโกนแล้วเนี่ยเขาจะมีการแกะแล้วก็เอาไปทิ้งได้นะนี่จะมีใบมีดข้างในแบบนี้แล้วก็โกนทิ้งแบบนี้นี่ขออนุญาตแกะให้ดูเนาะเป็นใบมีดโกนแบบนี้เลยนะครับมีหกใบด้วยกันครับผมนี่แล้วก็ปิดฝาครอบแบบนี้นะฮะทีนี้ตอนที่เราโกนอ่ะหนวดของเราจะถูกดูดเข้าไปในรูนะครับพอดูดเสร็จปุ๊บเนี่ยเครื่องเครื่องโกนนี้ก็ทำการตัดโกนหนวดของเราได้นะครับหลังจากนั้นก็คือหนวดก็จะถูกเก็บไว้ด้านหัวนะต้องแกะออกแล้วเอาไปทิ้งก่อนนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ง่ายครับชาร์จไฟด้วยสาย ยู เอส บี นะครับเสียบกับที่ชาร์จมือถือได้นะครับชาร์จครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นานๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงประมาณ สามสิบสี่สิบ เองราคาถูกมากเลยกดซื้อกดสั่งกันได้ที่ตะกร้าในคลิปนะครับสำหรับตัวเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าไร้สายตะกร้านี้สะดวกสบายมากๆเลยครับผมกดซื้อกดสั่งกันได้อย่าลืมเก็บคูปองกันด้วยนะครับใช้ดีขายดีนำมาบอกต่อกันครับ